นมัสการถามพระอาจารย์ค่ะ พระอาจารย์คะถ้าตอนบรรลุโลกุตตระนี้จะไม่ว่าโดยอนิจจังทุกขังหรืออนัตตาอันใดอันหนึ่งก็จะท่านก็จะ บรรลุทั้งสามในนั้นแต่ตอนที่เป็นโลกิยะนี้ถ้าหากว่าอัธยาศัยเจริญอันใดอันหนึ่งแล้วจะทำให้เข้าใจทั้งสามอันเลยไหมคะ
คืออนิจจังทุกขังอนัตตาเนี่ยมันเป็นลักษณะของสังขารธรรม ถ้าผู้ใดรู้อนิจจังจริงก็รู้ทุกขลักษณะด้วยรู้จักอนัตตลักษณะด้วย ถ้าผู้ใดรู้จักทุกขลักษณะจริงก็รู้จักอนิจจลักษณะและ อนัตตลักษณะด้วย ทีนี้ผู้ที่รู้อนัตตลักษณะเนี่ยจำเป็นมากที่จะต้องรู้จักอนิจจลักษณะและทุกขลักษณะคือสิ่งเดียวกัน อย่างเช่นบางคนเนี่ยพิจารณาเห็นผมโดยความเป็นของไม่เที่ยง บางคนเนี่ยมองเห็นผมอย่างเดียวกันนี่แหละคือตัวทุกข์ บางคนเนี่ยเห็นความเป็นอนัตตาคือความไม่มีแก่นสารในผมเลย มันก็แตกต่างกันก็สุดแท้แต่ว่าผู้ที่มีศรัทธามาก โดยมากมักจะพิจารณาโดยอนิจจัง ผู้ที่มีสมาธิมากโดยมากจะพิจารณาโดยความเป็นทุกข์ ผู้ที่พิจารณาโดยอนัตตามากแสดงว่าผู้นั้นมีปัญญา ทีนี้ผู้ที่ ประกอบไปด้วยศรัทธาสมาธิปัญญาเหล่านี้ก็ต้องไปดูว่าประเภททุกขาปฏิปทาหรือว่าสุขาปฏิปทาอีกครั้งหนึ่ง
พระอาจารย์คะอย่างเวลาเราคุยธรรมะกันนี้ถ้าพูดเรื่อง ทุกขลักษณะหรืออนิจจลักษณะนี้จะอธิบายแล้วก็เข้าใจกันได้ง่ายแต่พอพูดถึงอนัตตลักษณะนี้แบบว่าจะไม่ค่อยเข้าใจกันเลยนะคะ
ท่านจึงบอกว่าอนัตตานี้เป็นสิ่งที่รู้ได้ยาก พระพุทธเจ้านั้นจึงแสดงอนัตตาใหญ่ๆอยู่3วิธีด้วยกัน เช่นว่าถ้ารูปจักเป็นอัตตาแล้วไซรูปก็จะไม่พึงเป็นไปเพื่ออาพาธและบุคคลย่อมได้ตามความปรารถนาในรูปว่าขอรูปของเราจงเป็นอย่างนี้เถิดอย่าได้เป็นอย่างนั้นเลย ดูก่อนภิกษุทั้งหลายก็เพราะรูปเป็นอนัตตารูปจึงเป็นไปเพื่ออาพาธและบุคคลย่อมไม่ได้ตามความปรารถนาว่าขอรูปของเราจงเป็นอย่างนี้เถิดอย่าได้เป็นอย่างนั้นเลยอันนี้คือเอาความเป็นทุกข์ความอาพาธความเบียดเบียนบีบคั้นของรูปมาอธิบายอนัตตาว่าไอ้ความทุกข์เหล่านั้นเนี่ยนะไม่มีใครมีอำนาจในความทุกข์นั้นอย่างแท้จริง อย่างบางสูตรเช่นชชักสูตรพระองค์ก็ตรัสว่าถ้าบุคคลกล่าวว่าจักขุเป็นอัตตาคำของผู้นั้นไม่ควรเพราะจักขุทั้งหลายมีทั้งความเกิดขึ้นมีทั้งความเสื่อมไป มันถ้าผู้ใดสำคัญว่าจักขุเป็นอัตตางั้นอัตตาของเราก็ต้องเกิดขึ้นและเสื่อมไป เพราะเหตุที่จักขุเนี่ยเกิดขึ้นและเสื่อมไปจักขุจึงเป็นอนัตตา นะอันนี้ก็คือให้เห็นความเป็นอนัตตาว่าเพราะมันไม่เที่ยงนั่นแหละมันจึงเป็นอนัตตาใครไปสั่งว่าอย่าเกิดนะไอ้ที่เกิดแล้วก็อยากแตกทำลายไปไม่มีใครมีอำนาจอย่างนั้นจริงอันนั้นคือเรียกว่าอนัตตลักษณะโดยที่เอาอนิจจังมาอธิบาย แต่โดยหลายแห่งก็บอกว่าสิ่งใดไม่เที่ยงสิ่งนั้นเป็นทุกข์รู้กันนะสิ่งใดไม่เที่ยงสิ่งนั้นเป็นสุขหรือเป็นทุกข์เล่าเป็นทุกข์สิ่งใดไม่เที่ยงด้วยเป็นทุกข์ด้วยสิ่งนั้นแหละเป็นอนัตตาคือในความไม่เที่ยงด้วยความเป็นทุกข์ของสิ่งนั้นนั่นแหละจึงเป็นอนัตตาเพราะฉะนั้นผู้ที่พิจารณาโดยอนัตตานั้นจึงเป็นผู้มีปัญญามาก
พระอาจารย์คะอย่างเวลาเราพิจารณานามรูปและปัจจัยพระอาจารย์ก็แสดงว่าจะบริบูรณ์เมื่อเรารู้จุติและปฏิสนธิแล้วถ้าเราพิจารณาไตรลักษณ์นี้จะบริบูรณ์จะมีอาการยังไงคะ
บริบูรณ์ก็ต่อเมื่อว่าเป็นบาทของนิพพิทา เช่นว่าเมื่อเห็นว่าไม่เที่ยงเนี่ยนะ มันน่าเบื่อแค่ไหนในสิ่งที่มันไม่เที่ยง มันน่าเบื่อขนาดไหนในสิ่งที่เป็นภาระสมมติถ้าเป็นทุกขลักษณะ คือถ้ายกให้เราดูแลคนไข้คนหนึ่ง ที่บอกดูแลยังไงเขาบอกว่าสมมติเขามีอายุ100 ปีตายไงนะและให้เราดูแลคนป่วยอย่างนี้ตลอดไปเนี่ยนะถามว่ามันน่าเบื่อขนาดไหนถ้าคิดแบบธรรมดาทั่วๆไปเนี่ยนะ ก็อย่างคล้ายๆกับมีครอบครัวบางครอบครัวแม่นี่อายุ80กว่าใช่ต้องเลี้ยงลูกปัญญาอ่อนอายุ70กว่าเนี่ยนะ แล้วก็เลี้ยงมาตั้งแต่เด็กมาแล้วจนถึงลูกอายุ70แม่ก็ 80-90 ไปแล้วเนี่ยนะถามว่ามันมหาภาระขนาดไหนคือเห็นภาระเห็นกองทุกข์อันนั้นขึ้นแล้วก็เป็นทุกข์ที่ไม่ได้ทำให้ดีอะไรขึ้นเลยอันนี้ก็คือความมันน่าเบื่อของอย่างหนึ่ง แล้วอนิจจังก็เหมือนกันบอกว่าก็สิ่งนั้นมันไม่เที่ยงทำเสร็จแล้วก็อะไรนะทำแล้วทิ้ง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 แล้วมันจบที่ไหนเนี่ย ก็เหมือนแบบอย่างที่ พระอนุรุทธะสมัยที่ท่านยังไม่บวชนะพี่ชายเล่าวิธีทำนาให้ฟัง ก็บอกว่าเนี่ยต้อง ธรรมดาผู้ครองเรือนนะจะต้องทำนาทำยังไงฝนตกท่านก็ต้องไปไถก่อนเมื่อไถเสร็จท่านก็ต้องไปแต่งดินให้เรียบร้อยแล้วก็ไปหว่านหว่านเสร็จก็ไปดึงไอ้ที่หว่านแล้วเอาไปปักไปดำปักดำเสร็จก็ดูแลจนกว่าข้าวจะออกรวงข้าวสุกก็เกี่ยวเกี่ยวเสร็จก็เอามาเข้ายุ้งแล้วก็เอามาประกอบจนกว่าจะมาเป็นข้าวสุกบอกทำอย่างนี้เสร็จเลยไหมบอกไม่ ปีหน้าทำอีก ก็ทำอย่างนี้อยู่ทุกปีทำอย่างนี้อยู่ทุกปี ก็ถามว่ามีสาระตรงไหนบ้างในสิ่งนั้นก็ต้องดูแลในสิ่งที่ไม่เที่ยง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  ก็รู้อยู่แล้วว่าเหมือนกับว่าถ้าเป็นกลุ่มพยาบาลก็เหมือนว่าคนไข้รายนี้ส่งมาก็ตายรายนี้ส่งมาก็ตายรายนี้รายไหนส่งมาตายหมดอย่างเงี้ยนะถามว่ามันน่าเบื่อแค่ไหน แล้วมีอำนาจอะไรบ้างไปหยุดยั้งความตายเหล่านั้นก็ทำไม่ได้หยุดยั้งความป่วยก็ทำไม่ได้ หยุดยั้งความตายก็ทำไม่ได้เนี่ยนะคือเห็นความไม่เป็นแก่นสารของสิ่งเหล่านี้เลยจิตก็น้อมออก เพราะเมื่อกล่าวตามพระสูตรทั้งหลายบอกว่าเมื่อเห็นอนิจจังที่สมบูรณ์ก็นำมาซึ่งความเบื่อหน่าย เมื่อเห็นทุกขังสมบูรณ์ก็นำมาซึ่งความเบื่อหน่ายเห็นอนัตตาสมบูรณ์ก็นำมาซึ่งความ เบื่อหน่ายแต่สิ่งที่สำคัญเนี่ยนะ มันน่าเบื่อหน่ายจริงๆหรือเราคิดเองว่าเอ๊ะมันต้องเบื่อ อันนี้คือว่าจนกว่าจะว่าอารมณ์นั้นไม่เป็นนิมิตแห่งฉันทราคะต่อไป ซึ่งทางปัญญานี่ก็ต้องเพิ่มพูนอย่างมากแล้วก็ทางอารมณ์ต้องรู้อารมณ์นั้นอย่างจริงๆเนี่ยนะต้องรู้ทั้งสองฝ่ายเพราะว่าอารมณ์นี้คือปริญญาธรรมตัวปัญญาที่เจริญนี่เป็นภาเวตปธรรมทีนี้ปัญญามันก็ต้องอาศัยบริขารบริขารของปัญญาก็คือมรรคเจ็ดที่เหลือจะต้องมาเป็นบริวารของปัญญา ก็ต้องมาบ่มจนกว่าปัญญาเหล่านี้จะมีบริวารเต็มเปี่ยมแล้ววัตถุนั้นเป็นที่ตั้งแห่งการตัดฉันทราคะได้จริง
ถ้าพระอาจารย์แสดงว่าการพิจารณาไตรลักษณ์จะบริบูรณ์ก็เมื่อเบื่อหน่ายหรือนิพพิทาถ้าเราเทียบในวิปัสสนาญาณ ญาณที่ทำให้เบื่อหน่ายพวกนิพพิทาญาณนี้มันก็จะเกิดหลังอุทยพยญาณถ้างั้นจะกล่าวได้ไหมคะว่าพออุปกิเลสเกิดก็แสดงว่า สัมมสนญาณของเรานี้บริบูรณ์แล้ว
คือตั้งแต่สัมมาสนญาณจนถึงนิพพิทาญาณเป็นต้นเนี่ยนะยังไงก็อนิจจังทุกขังอนัตตา เดี๋ยวเราเรียนต่อไปก็ถึงว่า เห็นอนิจจังเนี่ยนะเกิดดับเนี่ยมันเกิดดับสองอย่างโดยขณะกับโดยปัจจัย ผู้ใดรู้เกิดดับโดยขณะเรียกว่ารู้อนิจจัง รู้ความเบียดเบียนโดยขณะก็ชื่อว่ารู้เป็นทุกขัง รู้ทั้งโดยขณะและโดยปัจจัยนี้เรียกว่ารู้อนัตตลักษณะนั้นเกี่ยวกับเกิดดับก็ยังเป็นไปกับอนิจจังทุกขังอนัตตาอยู่ดี แม้แต่ภังคญาณก็คืออนิจจานุปัสสนาทุกขานุปัสสนาอนัตตานุปัสสนาอีกอยู่ดี ระดับสูงไปแล้วก็อนิจจังทุกขังอนัตตาอีกอยู่ดีจนถึงโน่นอนุโลมญาณบริกรรมอุปจาระทั้งแม้กระทั่งในมรรควิถีบริกรรมอุปจาระอนุโลมก็อนิจจังทุกขังอนัตตาโคตภูจึงมีนิพพานเป็นอารมณ์ พันสภาวะธรรมเนี่ยจึงมีลักษณะสองคือปัจจัตตลักษณะกับสามัญลักษณะการพิจารณาอย่างไรในระดับวิปัสสนาไปแล้วก็ไม่มีเกินสามัญลักษณะแต่รายละเอียดของการรอบรู้สิ่งนั้นต่างกัน ตามภูมิแห่งปัญญา